โอ้เข้าสู่บทสองสินะ ตามหาทั่วโรงแรมแล้วแต่ก็ไม่พบโมฉีแม้แต่แขกหรือพนักงานก็ไม่มีสักคน ผู้หญิงชุดขาวนั้นใช่ผีไหมนะทำไมเธอถึงมีหน้าตาเหมือนโมฉีเลย และทำไมต้องจับตัวโมฉีไปด้วย ฉันไม่เข้าใจเลย หมู่บ้านจางหลิงเป็นบ้านเกิดของโมฉีที่ที่ผมไปรับเจ้าสาวตอนเช้า มันอยู่ไม่ไกลจากเมืองนักทำไมเธอถึงบอกให้ผมไปที่หมู่บ้านจางหลิงล่ะหรือว่าอาจจะพบอะไรที่นั่นได้ ผมไม่ค่อยได้ไปหมู่บ้านจางหลิงหรอกแม้แต่โมฉีเองก็ไม่ค่อยได้กลับไป ไม่ใช่ว่าเรารังเกียจความชนบทที่นั่น แต่การที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นทำให้โมฉีรู้สึกอึดอัด โมฉีบอกว่าในหมู่บ้านมีวัฒนธรรมแปลกๆ ไม่ต้อนรับคนนอก และคนในหมู่บ้านเองก็ไม่ค่อยไปมาหาสู่กัน แต่คนช่างพูดอย่างเธอไม่เคยหัวเราะกับเรื่องแบบนี้ และไม่ค่อยอยากพูดถึงนัก แสดงว่าน่าจะเลวร้ายจริงนะครับ โอ้โห หมู่บ้าน ขอวันเดือนปีเกิด บทที่ สอง แปลกจังนอกจากหญิงชราข้างหน้าแล้วก็ไม่เห็นชาวบ้านคนอื่นตามถนนเลย ลองเข้าไปถามหน่อยดีกว่า จัดไปนะครับ หนิงจื่อฝู คุณยาย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจจริงๆเฮ้ยทำไมเสียงยายเข้มจังวะ เสียงยายแบบเฮ้ยข้ารอโอกาสเจอแกนานแล้ว
ที่ใส่ชุดเจ้าบ่าวออกมาเดินเล่นในวันวันปล่อยผีเนี่ย เป็นปีศาจหรือเป็นบ้ากันนะ
หนิงจื้อฝูก้มดูเวลาในมือถือ ปรากฏว่าเป็นวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด ของปฏิทินจีน วันศาสตร์จีนบัดซบแต่นี่มันเรื่องอะไรกัน วันนี้ต้องเป็นวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด สิ วันแต่งงานของผมกับโมฉี ผมจะลืมวันสำคัญแบบนั้นไปได้ยังไงกัน
ป้าอย่ามาเถียงผม งานแต่งเป็นเจ้าบ่าวจริงสินะ แต่งงานกับสาวในหมู่บ้านนะหรือลูกเขยต่างถิ่นอย่างเธออยู่ในหมู่บ้านโชคร้ายแบบนี้ ตายไปก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในหลุมศพของบรรพบุรุษหรอกฝังได้แค่ที่หลังเขาเท่านั้น
คุณยายเป็นคนในหมู่บ้านนี้เหรอครับพอที่ผมตามหาคู่มั่นอ่ะเธอชื่อว่าเนียโมฉีคุณยายพอรู้จักไหมครับ
บางครั้งเพื่อนบ้านของฉันก็ให้ฉันไปช่วยคลอดลูก เนียโมฉี ชื่อนี้ฉันจำได้ ฉันเป็นคนทำคลอดให้เอง หลังจากนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกัน ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องของเธอแล้ว กลับไปเถอะ วันนี้มันอันตราย เห็นไหมว่าคนในหมู่บ้านต่างพากันหลบซ่อนตัวหมดแล้ว ยังจะตามหาใครอีก ฉันเดินผ่านมาแล้วก็นั่งพักที่นี่ พอหันกลับไปก็ไม่เจอไม้เท้าแล้ว ไม่งั้นจะคงกลับไปตั้งนานแล้ว
หญิงชราหลับตาเพื่อพักผ่อนไม่ตอบโต้อะไร คุณป้าต้องการไม้เท้าสินะครับ เดี๋ยวผมหาให้ป้าหันหลังไว้แล้วกันครับ <laughs> สวิงสวยๆ โอเคครับ เข้าไปในศาลก่อนแล้วกันนะครับ แกล้งหยิบแอปเปิลมากินไม่ได้ หยิบส้มมากิน บันทึกตามบันทึกของหนังสือ ถ้าเปลี่ยนลำดับของป้ายวิญญาณในแถวบนจะช่วยอะไรงั้นเหรอ เรียงตามจำนวนคนตายในแผนภูมิสวรรค์จากมากไปน้อย งั้นคงต้องไปที่สุสานหลังเขา เท่ากับว่ากดดูได้ อ๋อ อันนี้ภาษาไทยนะครับ เหมือนจะบอกจำนวนคนตายไว้ที่แถวบน เรียงลำดับตามจำนวนคนตายจากมากไปน้อยเหรอ ดูยังไงอ่ะ มันจีนล้วนๆเลยอ่ะ ไว้เดี๋ยวค่อยมาหาเบาะแสแล้วกันครับ ไม่ค่อยเข้าใจ งั้นไปทางซ้าย โอเคครับ เจอกระท่อมสักอย่างในนั้นมีรูปปั้นที่ดูไม่ค่อยจะมงคลเท่าไหร่นัก ตรงนี้ก็มีกระดาษที่อ่านไม่ออก ไม้หยิน แค่ใบไม้ที่พลังหยินก็เพียงพอ ดินหยินแมลงที่ตายบนดินก็เพียงพอ หยางทอง ต้องมีรูปปั้นและเครื่องประดับเช่นสำริดทองและเงิน ไฟหยาง สิ่งของที่จุดไฟได้ก็เพียงพอ เหมือนต้องใช้ของสี่อย่าง ใบไม้แมลงที่ตายรูปปั้นสำริดและก็ของที่จุดไฟได้ เอามาสักการะให้กับเทพสี่มือละมั้ง น่าจะแบบนั้นนะครับ บวกกับป้ายที่อ่านว่า โพธิสัตว์ซือหยินหยูเซี่ยหกแขนนั่งนิ่งเงียบดั่งน้ำแขนทั้งสี่ประกอบด้วยไม้หยินดินหยินหยางทองและไฟหยางรวมด้วยธาตุทั้งห้าเวลานี้ได้ถือสิ่งที่เกี่ยวกับผีร้ายไว้ในมือทั้งสองหากผีร้ายตระหนกด้วยแสงจากฟากฟ้าจะทำให้วิญญาณของมันบินหนีไปเหมือนจะหมายความว่าให้วางเครื่องสังเวยทั้งสี่ไว้ที่มือของโพธิสัตว์แล้ววางสิ่งที่ทำให้ผีร้ายหวาดกลัวแป๊บนะครับก็เห็นโพธิสัตว์มีอยู่อ๋อมีหกมือโอเคครับรับรู้ไว้ครับได้เวลาไปหาต่อ ตรงนี้มีโกะเหรออธิบายกฎลงทีละตัวขาวแล้วค่อยดำหลังจากวางหมากหากไม่มีที่ว่างในช่องสี่เหลี่ยมทุกด้านที่ติดกันหรือหมากสีเดียวกันหมากนั้นถูกกินหมายคือว่าให้ลงให้สีขาวกินสีดำ อ่าแล้วก็จะกลายเป็นสีดำก็จะกินสีขาวเป็นแบบนี้ สวย ต่อไปเราต้องทำให้สีดำมันล้อมสีขาว ซึ่งก็คือแบบ อ๋อ หุ่นสำริดไร้หน้าหุ่นสำริดธรรมดาแต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกมันแปลกๆอย่าเจอ puzzle หน้าตาแบบนี้อีกเลยหลุมศพที่นี่เหมือนจะแบ่งตามแผนภูมิสวรรค์แบบเดียวกันเรียงเป็นแถวเดียวกันมีเหตุผลตามวัฒนธรรมไหมนะคืออะไรอะครับแสดงว่าอิงตามสัญลักษณ์สีเขียวอย่างนั้นเหรออันนี้มีทั้งหมดสี่หลุมอ่ะฮะอันนี้มีทั้งหมดสามหลุมอันนี้มีทั้งหมดห้าหลุมอันนี้มีทั้งหมดหนึ่งหลุมอันนี้มีทั้งหมดสองหลุมอ้าวอันนี้ไม่ยาก puzzle เชื่อมโยงฉันพอได้อยู่นะนะเท่ากับว่าถ้าเกิดแบ่งตามแผนภูมิแสดงว่าเมื่อกี้เราได้มาแล้วห้าหลุมแต่ยังขาดนะครับผมอีกห้าหลุมนะครับต้องไปทางขวาละมั้งไว้เจอกันนะครับป้าโอเคทางนี้เจอไอเด็กนี่อีกแล้วฮะสวัสดีจ้าเจ้าเด็กนี่แปลกจังหน้ากากหัวไม่มีรูสักรูแบบนี้จะมองเห็นเหรอแถมยังเหยียบเสาสูงขนาดนั้นอันตรายเกินไปแล้วเด็กน้อยเธอรู้จักพี่เนียโมฉีของบ้านนี้ไหมคนในหมู่บ้านไปไหนกันหมดเหรอเด็กแปลกไม่ตอบหมายความว่าไงน่ะต้องการให้ฉันหาของพวกนี้มาแลกเหรอเด็กแปลกไม่ตอบ ไม้เท้าเท่ากับปุ้งปังแมลงสิบตัวเท่ากับกุญแจลูกข่างเท่ากับหน้ากากเด็กนั้นก็จัดไปค่อยๆหาต่อไปนะครับ จิ้มของตามฉากไปเรื่อยๆเข้าไม่ได้ประตูถูกล็อกเอาไว้ งั้นแสดงว่าต้องทำการยึดโยง ยึดโยงกับเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะจากมากไปน้อยต้องเริ่มต้นที่อ่าเหมือนตัว J มาที่ตรงนี้อันนี้คือห้าหลุมต่อไปสี่หลุมคือหัวนี่มั้งอันที่สองต่อไปสามหลุมคือสัญลักษณ์เหมือนตัว Y นี่ ต่อไปสองหลุมคือสัญลักษณ์เหมือนตัว Z <laughs> เรียกภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> กูเรียนสิสุดๆไปเลยกองป๋องแปงนั่นมุกตลกของเด็กซนคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าของอันเก่าข้างในพังซะแล้ว กลองป๋องแปงของเล่นเครื่องดนตรีโบราณจะมีเสียงเขย่าส่วนด้านล่างขยับไม่ได้โอเค puzzle นี่จบแล้วครับไม่มีการขยับเพิ่มเติมละเท่ากับว่าต้องเอากลองป๋องแปงไปให้ไอเด็กนะครับและเด็กมันจะมอบไม้เท้ามาให้ต้องเอาไม้เท้าไปคืนยาย เอาไม้เท้าขึ้นมา ไม้เท้าสำหรับคนที่เดินไม่สะดวก แตงสกิลจ้ะ เอาละครับย่าคุณได้เวลาคอแตกแล้วมาครับไม้เท้า คุณยายนี่ใช่ไม้เท้าของคุณยายที่ทำหายหรือเปล่า
พ่อหนุ่มช่างจิตใจดีจริงๆขอบใจมากถ้าไม่มีไม้เท้าฉันคงต้องนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่แท้กลัวแต่ว่าจะหมดกรรมเก่านะสิในหมู่บ้านชั่วร้ายนี้วันปล่อยผีทีไรมักจะเกิดเรื่องเธอเองก็รีบไปซะเถอะ
คุณยายผมต้องหาคู่มั่นให้เจอก่อนที่จะไปได้ที่คุณยายบอกว่าหมู่บ้านนี้ชั่วร้ายหมายความว่าไงเหรอ
หมู่บ้านนี้มักจะบูชาสิ่งสกปรกโสมมเธออย่าถามฉันเลยจะดีกว่าฉันจะพักอีกหน่อยก็ไปแล้วล่ะฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนเธอเลยถ้าเธอคิดว่าข้องไผ่นี้ใช้ประโยชน์ได้ก็รับไปเถอะ
ผมต้องใช้ข้องไผ่พอดีเลยขอบคุณมากครับคุณยาย
ข้องไผ่เปล่าข้องไผ่เอาไปให้เด็กนั่นปะเอาไปจับแมลง ชัวร์เลยว่าเอาไปจับแมลงครับ ต้องการภาชนะใส่จิ้งหรีดอ่ะจับเลยแล้วกัน
ไม่รู้ทำไมจิ้งหรีดในย่าถึงไม่หลบ
เมื่อนานคุณก็จับได้สิบตัวเอ้า time skip จิ้งหรีดหนึ่งข้องอ่ะยัดเข้ามือ อันนี้คือใช้ได้ปะกุญแจที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ขอบพระคุณดีเยี่ยมเลยครับกูเข้าบ้านแล้วนะงั้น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 
กุญแจไขปั๊บเปิดไปโมฉี รู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่เหมือนเดิมเหมือนมีคนมาที่นี่งั้นเหรอโมฉีเคยบอกว่าจำความได้ว่าบ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำแห้งด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอเลยอยาก
ลองปีนเข้าไปดูอยู่เสมอพ่อกับแม่เธอเอาลอกและเชือกเก็บไว้คือไม่ให้คนปีนลงไปดูแต่หัวลอกหายไปอ่าแล้วก็มีตรงนี้สักอย่าง เอาลูกข่างปองแปงกดซ้าย ลูกข่างกับหน้าเด็กกดขวา เป็นสมการครับว่าหน้าเด็กเท่ากับหนึ่งจิ้งหรีดเท่ากับสองปองแปงเท่ากับสามอย่าเพิ่งสนใจดีกว่าโอเคถ้างั้นเข้าไปด้านในกับไปที่ตุ่มข้างๆเจอแมลงที่ตายแล้วถังลึกเกินไปจับไม่ถึง โอ้โอสัญลักษณ์สักอย่างเว้ย จิ้มและอ่านได้ไหมโอ้ โอ้ อะไรก็ไม่รู้แฮะเก็บตรงนี้ไว้ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าคืออะไร ประตูหลังมีตรงนี้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไม่รู้ครับเข้าไปข้างในต่อแล้วกัน
ห้องรกจังเลยเหมือนมีคนมาค้นหาของบางอย่างโมฉีหรือเปล่านะ
โอเคครับเอาเป็นว่าหาของต่อไปนะครับมีตุ๊กตาที่ดู ไม่ใช่ตุ๊กตาจีนวางอยู่นะครับบวกกับน่าจะเป็นวงล้อสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวกำหนดว่าอะไรคืออะไร และเป็นการหมุน puzzle ว่าอะไรคืออะไร หาความเชื่อมโยงครับเข้าใจสัญลักษณ์ทั้งหมดแล้วครับแต่ยังไม่เข้าใจเรื่องของปริศนาต่างๆอ๋อนึกออกละที่หมุนเมื่อตะกี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์นะครับที่กำหนดอยู่ว่าอะไรมีค่าเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเอาอันที่จำได้อันเนี้ยสัญลักษณ์นี้มันจะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้คืออยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้ต้องกลับมาก่อนโอเคเข้าใจละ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 เอานี่เก็บขึ้นไปก่อนแล้วหมุนรอบนึง
และนี่มาอยู่ตรงนี้ ต่อไปปุ๊บเราจะได้ตรงนี้ ที่ครบถ้วนอ่า โอเคครับเข้าใจแล้วครับ วิญญาณของบรรพบุรุษอวยพรให้โมลีและโมฉีโมฉีมีฝาแฝดทำไมไม่เคยรู้มาก่อนเลยฉากหลังของรูปถ่ายนี้เหมือนกับสุสานหลังภูเขาบวกกับนะครับผมสีต่างๆที่กำหนดตรงมุมนะครับซึ่งมันกำหนดของมุมอะไรวะโอเคตรงนี้เป็นเท่านี้ตุ๊กตาล้มไม่เกิดผลของบนเชลฟ์มีขวดเหล้าด้วยโมฉีน่าจะ hardcore พอสมควรต่อไปตรงนี้มีกระจกแต่งหน้าตามหลักหันมาต้องเจอผีหลอกมีเทียนสีแดงถูกใช้ไปแล้วมีสเปรย์มีก้อนกระดาษตรงนี้ก็แล้วแต่เป็นแบบนี้ที่เตียงห้องรกมากบวกกับกระดาษสักอย่างตรงนี้ เป็นครึ่งหนึ่งของบางสิ่งที่ไม่เข้าใจบวกกับกระดาษที่อ่านไม่ออกโพธิสัตว์แขนล้อมห้อมท้องฟ้าซ้ายคือหยินขวาคือหยางไม้ทองคือแท่งทองไฟดินไฟดินคลุกปัตตภีคุณยายช่วยดูรูปถ่ายนี้หน่อยสิโมชิมีฝาแฝดเหรอ
เอเวรกรรมฝาแฝดจริงๆด้วยพี่สาวคนนั้นถูกทิ้งไปแล้ว
อะไรนะถูกทิ้งเหรอทำไมเหรอ
หมอผีในหมู่บ้านบอกว่าวันนั้นเป็นปีที่ฟ้ามืดเมฆครึ้มฝาแฝดจะส่งให้โพธิสัตว์หกแขนชะล้างฮวงจุ้ยของหมู่บ้านเพราะงั้นต้องเหลือแค่คนเดียวพ่อแม่ของพวกเขาก็ไม่อยากทิ้งหรอกแต่เด็กทั้งสองก็ป่วยอยู่บ่อยๆหมอผีบอกว่าโพธิสัตว์หกแขนโกรธแล้วหากเมียไม่ยอมทิ้งทั้งคู่จะต้องตายต่อมาเขาก็ทิ้งไว้ที่วัดเฉิงหวงและบอกว่าเรื่องราวร้ายจะผ่านไปในเร็ววัน
ที่แท้ก็มีเรื่องแบบนี้สินะมีหน้าละพ่อแม่ของเธอไม่เคยพูดถึงเลยพวกเขาเองก็คงเสียใจไม่น้อยโมฉีก็คงไม่รู้เราเองก็ไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังเหมือนกันหรือว่าหญิงชุดขาวคนนั้นจะเป็นวิญญาณของพี่สาวโมฉีถ้าเธอต้องการแก้แค้นจริงๆทำไมเธอถึงเพิ่งมาหาเราวันนี้ล่ะขอบคุณที่บอกนะครับบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่ผมได้พบอยู่ตอนนี้ก็ได้
อ่าวันนี้เป็นวันไม่ดีอย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องหยินหยางเลยกลับไปเถอะกลับไปซะ
ทำไมยายถึงเอาแต่บอกให้เรากลับไปนะเราปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่ายายหลับตาและเมินคุณที่แน่ครับผมไม่รู้ที่คั่นหนังสือนี่หมายถึงอะไร เอาเป็นว่า ตรงจุดนี้ เป็นสีที่เชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ทั้งสี่นะครับผมผมเข้าใจแล้วมันหมายถึงอะไร อยู่ที่ว่าจะไปใส่ตรงไหน ว้ายตกใจเชี่ยเอ้ย ผู้กำลังนี่อยู่อ๋อคุณลุงคุณป้าผมมาอุ้มลูกให้เราเห็นนะครับเออน่ารักดีน่ารักดีนะครับให้รู้นะครับผมว่าเขาสองคนจริงๆนะครับเมื่อตอนสาวๆคุณป้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยคุณลุงก็หล่อเข้มเลยต่อไปน่าจะเป็น อ๋อ อ๋อเอามาส่องกับกระจก เราจะได้เป็นอะไรวะน่ะตัวเลขมั้งน่าจะใช่นะครับถ้ามีสี่หลักก็จะเหมาะกับไอ้คีย์แพดอันนี้พอดีนะครับที่มีสี่ค่า อ่านไม่รู้ว่ามันเขียนจีนยังไงแต่ถ้าเกิดเอาตามที่ผมเห็นสัญลักษณ์กันนะ อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้เป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบบเดิมคือแบบตัวที่หนึ่ง อันที่สี่จะเป็นแบบ นี่ อ่า เข้าไปข้างในต่อตรงนี้จิ้ม อ๋อได้ลอก เอาลอกมาใส่ตรงนี้ ดึงขึ้นมาเจอผีหลอก เอาไม่ได้ดึงขึ้นมาลงไปหาเอง หยี ใต้ดินมีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ โอเคครับ ตามสิ่งที่เห็นนะครับผม เอาอันที่ง่ายสุดก่อนนะครับ ก็คือสีเหลือง ถ้าไม่ผิดพลาด ไม่รู้ว่าผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดใครรู้ก็บอกด้วย แต่คืออันนี้ถ้าตามหลักมั่วไปเลย มันจะสักแกลกหนึ่งนะครับ มันต้องสักแกลกหนึ่งแหละ ไม่มีแกลกไหนที่มันจะไม่ถูกต้อง <laughs> นี่คงจะเป็นที่ตั้งป้ายวิญญาณของเนียโมลี่ พี่สาวของโมฉี ที่นี่มียันที่พังแล้วด้วย หมายความว่ายังไง อ๋อ ยันพังผีสาวก็เลยออกไปเออออกไปลาวีสินะ เจอตุ๊กตาสักอย่าง รูปทารก ทารกในรูปคงจะเป็นเนียโมลี่สินะ เหมือนกันกับรูปถ่ายตอนเด็กของโมฉีที่เคยให้เราดูเลย ตำแหน่งลูกสาวคนโตเนียโมลี่ อ่าตโลโมลี่หรือโมหลีเนี่ย คนจีนมาออกเสียงว่าโมลี่ได้ด้วยเหรอ ต้องเอารูปภาพ ไปไหนวะ เอาปีนขึ้นไป เฮ้อขาออกโดนแน่โดนแน่ฉันไม่ชอบการโดนล็อกหัวเลย เสียงถอนหายใจของผู้หญิงจากที่ไหนสักแห่ง ไม่ค่อยชอบการโดนล็อกกล้องอย่างนี้เลย เหมือนจะได้ยินเสียงถอนหายใจของผู้หญิง คล้ายเสียงของโมฉีเลยอะแม่งหายใจอยู่ข้างบนแล้วไม่อยู่หลังหัวยา รูปหมูหลุดไปแล้ว ช่างเถอะยังมีเรื่องด่วนกว่าต้องทำอ๋อรูปหล่นไปข้างล่างเหรอ ก็ไม่เป็นไรครับ ลูกข่างเท่ากับเด็กแมลงเท่ากับกุญแจ ปองแปงเท่ากับไม้เท้า ถ้าตรงนี้มันจริง งั้นก็เท่ากับว่าเด็กเท่ากับลูกข่าง งั้นเด็กเท่ากับหนึ่งบวกลูกข่างเท่ากับสองแมลงเท่ากับสอง และสิบแมลงเท่ากับกุญแจ หนึ่งป๋องแปงเท่ากับสอง เด็ก เท่ากับลูกข่าง เด็กบวกลูกข่างเท่ากับ สอง อ่าเมื่อกี้กดสลับกันไปนะครับอ๋อเข้าใจละ ได้ลูกข่างโบราณไม่รู้สืบทอดมาแต่สมัยไหนขอบคุณครับ Puzzle คณิตศาสตร์ให้ตายเถอะนะเหมือนเชื่อมโยงได้และก็เชื่อมโยงไม่ได้ในเวลาเดียวกันลูกข่างเท่ากับหน้ากากถอดหน้ากากมาเจอโมฉี อย่าถอดนะ ผี อะเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนเด็กกระดาษที่โรงแรมเปียบเลย ค่อยๆสไลด์ไปแล้วครับ ไว้เจอกันนะหน้ากากหัวของตุ๊กตาหัวโตที่ไม่มีรูตรงดวงตาอ๋อ ก็ใช้ได้ครับหน้าขนลุกดีอยู่ที่ว่าตรงกล่องนี้มีรูปหน้ารูปหน้าศพนั่นคือเด็กคนเมื่อกี้เหรอ ต่อไปตรงกล่องอ๋ออันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก Puzzle เรียงวงครับ ทำได้อย่างว่องไวครับก็จะเข้าใจได้ว่าเป็นแบบอะเลย เป็นแบบนี้และแบบนี้ Puzzle นี้ง่ายครับ เปิดปั๊บ เปิดเป็นแบบนี้เจอสมุด บันทึก วันที่ สิบสาม เดือนอ้าย อาการป่วยของผมแย่ลงเรื่อยๆ ลุงบอกว่าผมโดนพลังหยินทำร้าย ลุงดึงใบตองมอบให้ผมแล้วบอกว่ามันสามารถล้างพลังหยินได้ ลุงเรียนมาน้อยทำให้งมงาย ผมไม่เชื่อหรอกว่าโลกนี้มีผี ไปต่อ วันส่งท้ายปีเก่า ผมจะตายไหม ผมไม่อยากตาย ผมยังอยากเล่นกับพี่สาวคนโปรดที่อยู่ข้างบ้านอีก อุ้ยไอเด็กเวรนี่ <laughs> อยากเล่นกับพี่สาวคนโปรดอย่างนั้นเหรอ วันที่สามเดือนสอง พี่สาวคนนั้นบอกจะแต่งงานแล้ว เธอบอกถึงตอนนี้จะให้อั่งเปาผม รอผมหายดีแล้วผมได้เจ้าบ่าวมาเล่นกับผมด้วย สัญญานะ ผมจะให้พี่เขาหาสมบัติและจับจิ้งหรีด แสดงว่าโมฉีแน่เลยครับ โมฉีคือพี่สาวที่ไปแต่งงาน วันที่ สิบสี่ เดือนสอง ผมจะตายแล้ว ออกไปเล่นไม่ได้แล้ว ทำได้แค่เขียนบันทึก อ๋อ ไอเด็กนะครับผม ไอมนุษย์กระดาษนะครับที่ผ่านไปนะครับผม ต้องการอั่งเปานะครับ ก็เป็นแบบนี้ สิบห้า เดือนเจ็ด นี่มันวันนี้ไม่ใช่เหรอ พี่ชายคราวหน้ามาเล่นกันอีกนะ หลอนเลยแล้วก็ใบไม้นะครับ ไอเด็กนี่หน้าตามันเหมือนจะไม่เล่นนะครับ แต่มันก็เล่น จริงจัง อ๋อ หน้ากากหัวใส่น้ำ หัวใหญ่มากสามารถใส่น้ำได้เยอะนะครับ อ่า ถ้าตักไม่ได้ ก็ใช้เป็นวิธีเทน้ำเติมเข้าไป แล้วก็หยิบแมลง แมลงตาย ก็ต้องไปหาองค์เทพต่อ ใส่ไปสักจุดหนึ่งที่ตรงนี้ แล้วต่อไป อ่ะ ลองเอารูปทารกวางได้ไหม ลำดับขั้นอาจจะยังไม่ถูกต้อง ลองใหม่ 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 หรือว่าซ้ายรูปปั้น อาจจะเป็นซ้ายรูปปั้นก็ได้ อ่ะ อ่ะ อันนี้ หยินใช่ไหม หยินอยู่ซ้ายใช่ไหม ต่อไปหยางอยู่ขวา หยางอยู่ขวา อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร กูสลับก็ได้ มันต้องถูกสักลำดับหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้อะไรอยู่บนนะ อ๋อ แบบนี้คุณได้แล้วมั้ง ขอโทษนะ โมหลี ผมปล่อยให้คุณทำร้ายโมฉีไม่ได้ เชี่ยโคตรโหด สับหัวโพธิสัตว์ได้อ่ะ โหดจริง โพธิสัตว์หกแขนก็ไม่อาจสะกดเธอได้เหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เว้ย เนี่ยโมหลี ผมเข้าใจความแค้นของคุณนะ แต่พ่อแม่คุณตายไปแล้ว โมฉีไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะ เธอเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณ ทำไมคุณถึงแค้นเธอล่ะ ถ้าคุณต้องการแก้แค้น งั้นมันลงที่ผมเลย ถ้ามันทำให้คุณพอใจ ฟาดมาที่ผม ปล่อยโมฉีไปเถอะ โอ้ โอ้ โดนปราบแล้ว โดนปราบแล้ว หายไปแล้ว เป็นเพราะโพธิสัตว์หกแขน ปรากฏเหรอ มีสัญญาณแล้ว โมฉีโทรมา โมฉีใช่คุณหรือเปล่า โมฉี จื้อฝูช่วยฉันด้วย ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนฉันคอยตามฉันตลอดเลย ตอนนี้ฉันอยู่ในบ้านใหม่ของเรา เธอไม่ได้ตามเข้ามาแล้ว ต้องไปบ้านใหม่ใช่ไหม ทำไมไม่มีสัญญาณแล้วล่ะ โมฉี โมฉี